ทุกคน snow ปีแรกของ เออ snow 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 ใช่ไหมเห็นไหมหิมะตก หิมะตกจ้ะทุกคน หิมะแรกของปี เห็นไหมลูก เกาไหม หนาวไหมครับ Bobby มาอยู่กับมามี่นะเนี่ย ดูสิ ดูสิ หนาวไหมลูก หนาวไหมมามี่ หิมะตกจ้ะทุกคน โอ้หิมะตกแล้วฮอลแลนด์ แต่ว่ามันเป็นอันนี้นะจ๊ะทุกคน มันเป็นหิมะแบบน้ำแข็ง เกล็ดน้ำแข็งอะ่ะ มันจะอยู่ถึงพรุ่งนี้ไหมคอยดู โอ้ Bobby Bobby หิมะตกแล้วลูกหิมะตกแล้วหิมะตกแล้ว หิมะตกแล้วหิมะตกแล้ว ว้าว อุ้ยหนาวไหมครับ หนาวไหมครับ สวยนะนะทุกคน สวยจ้า สวยสวย โอ้โห